สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมาถึงหลังแปแล้วนะครับแล้วก็เดินมาจนถึง ลานกางเต็นท์วังกวางแล้ว เราก็ทำการกางเต็นท์ของเรานะครับจากนี้ไปเราจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆนะครับคอยติดตามกันนะครับทุกคน
สวัสดีตอนเย็นครับทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับให้ดูบรรยากาศ ช่วงเย็นๆของที่นี่นะครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นลงเรื่อยๆนะเมษาสำหรับภูกระดึงยัง หนาวนะครับ ในช่วงเย็นถึงเช้า สวัสดี กินอะไร กินอะไรครับ ฟางน้อย ทุกคน ให้ก็ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นของที่นี่แล้วนะครับ สวยไหมครับ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นกันแหละ นะ ไป <laughs> มองอย่างเราไป <laughs> มันไม่ใช่เลนส์อันนี้ ข้าวกันครับทุกคนครับ วันนี้เรากิน อะไรวะ เอ้า โอ้มีอยู่ไข่เยี่ยวม้าตกลงตกใจ <laughs> มันมีไข่เยี่ยวม้า นี่ครับทุกคน คุณเอาไข่เยี่ยวม้า มื้อเย็น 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 อร่อยมาก แต่รู้ว่าเป็นร้านอะไร หยุดบอกเข้ามา ร้านประจำครับ แม่ค้าสวยอร่อยมาก โอเคครับทุกคน ก็วันนี้ก็เดินทางมาก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ หลังจากที่เรา เดินมาถึงบนยอดภูกระดึงนะครับ ก็ กางเต็นท์ นะครับ แล้วก็พักผ่อน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้อง นอนกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ตีสี่เราจะตื่นเตรียมตัวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นกันนะครับ คอยติดตามชมกันนะครับผม สวัสดียามเช้าครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่ผานกแอ่นนะครับ ประมาณตีห้าเราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับ ไปกันเลย นั่งไงนั่งไง มา จิ้งจอก เอามานี่มาปิ้งที่ ออกไป ดูตาม เอามาลาบ มามา มันวิ่งมาเฉยวิ่งตัดหน้า เจอไม่เจอ เจอมาแล้วทุกคน จิ้งจอก
แล้วเหมือนกับต้มหน้าม้า
เพื่อนครับ
ต้มอยู่เจ้าเดียวคนอยู่แค่ขาย
แปลว่าสุก
แกงให้ถ่ายรูป โพส มีต้ม
ตอนนี้เราถึงผานกแอ่นนะครับทุกคน
แล้วนะครับ
ครับผม
เข้าใกล้หน้าผาก็ระวังด้วยดูดีๆนะครับ
ครับผม นี่นะครับเราถึงแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมาเลย
ไม่มีลมเลยนะ
ลมนิ่งเลยนะพี่เนาะ
พี่ไม่มันเปิดไฟอยู่ข้างล่าง
มันมืดหมดเลยอะ ทุกคนดูนะครับ เอ้า มันมืดหมดเลย มันคือหมอกหรือควันต้องให้ถ่าย <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ผมจะได้เห็นดวงอาทิตย์สวยๆตอนเช้า
สักครู่นะครับ
แก้วเท่าไหร่ครับ
บอกเลขเลยค่ะหรือว่าให้
ที่
ยี่สิบห้าครับ
โอนได้ด้วยเหรอ
โอวัลตินแก้วหนึ่งกาแฟสองแก้วครับ
กาแฟ
สาม เอาสีนะครับ
กาแฟสอง
กาแฟสองครับโอวัลตินหนึ่ง
ไม่โลหนึ่ง
เอาไมโลหนึ่ง
เอาสีอะไรกาแฟ
กาแฟ
หกสิบบาทครับ
เขียวแดงดำ
อ๋อ
สีแดง
ผมเอาสีเขียวครับ
ศูนย์ห้า เจ็ดห้าเจ็ดห้า
เขียว
นี่แดงครับ
นี่แดงของพี่นะคะ
อันนี้แดงนะ
โอวัลตินสองนะครับ
นี่เรา โอนตินเหรอลูก
เขียว
นี่เขียวนะคะ
โอวัลตินสองสองแก้วพิเศษห้าสิบบาท
ครับ
มา
แก้วเดียว
โอวัลติน คน
อ๋อสีแดงๆขึ้นมาแล
คนไหมเป็นคนไหม้
ว
เป็นคนไหม
ลุ้นเอาพระอาทิตย์เห็นไหมเนาะ
รุ่นมันหวยใช่ไหมครับ
ลุ้นเหมือนหวยเลย
<laughs> ทิ้งเลยทิ้งเลย
น่าจะไม่เห็น
ไปกันครับ กาแฟไปกินดูพระอาทิตย์ขึ้น จะขึ้นไหมล่ะ <laughs> ดูมืดมืด
พามาดูสองกิโลแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นสูงนะครับ
ทุกคน
ประมาณยอดสน
ดูนี่ ให้ดูนี่ ว้าว <laughs> รอบนี้ผิดหวังอะผิดหวังมากมากๆเลย คือมัน มีทั้งควันทั้งหมอกอะข้างล่าง พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยหกโมงเช้าแล้วอะ ดูนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือใหม่ แต่อากาศดีนะครับเย็นหนาว หนาวมากเลยข้างบน เมษาหน้าหน้าร้อนก็ยังหนาวนะครับ โอ้ เมื่อเช้าเราไปดู อ่าพระอาทิตย์ขึ้น ที่ไม่ขึ้น <laughs> ที่ผานกแอ่นแล้วนะครับ ก็ผิดหวังนิดนึงเพราะว่าหมอกมันเยอะ เลย ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เส้นอโนดาต นะครับแล้วก็จะไปออกผาเหยียบเมฆเดินเล่นแล้วก็ไปดูดอกไม้สวยๆนะครับเดี๋ยวเก็บภาพมาฝาก สะพานสวยมาก
เขียนว่าภัตตาคารหรือเปล่า
ดูนะ สะพานแดง
อ๋อสวยใช้ได้เลยทางนี้ไม่เคยมา
<laughs> เปิดประสบการณ์
ถือว่าเป็นการเปิดเส้นทางชมธรรม
ใช่ เผื่อมีไฟ <laughs> กลัว รอดีๆ
ตัวเตี้ยน่าจะไม่เป็นไรนะ เตี้ยมาก เตี้ยต่ำ
อ่ะใครจะ สาธุ
แต่ลูกช้าง
ฮะ คนก็เดินมาอยู่ฝั่งนู้น
ก็ยังไง
<laughs> เขาจะไปกับเราไหมล่ะ เอาเรื่องเอาชัยหน่อยพี่ อ้าวดีนี่ดีกว่า ครับ
อ๋อที่เราได้ยินได้ยินเสียงตรงนี้นี่เอง
ใช่
อันนี้ใหม่มาก ต้นที่เตี้ยๆเนี่ย
ทุกคนดูโอ้โห ดวงใหญ่มากเลยอ่ะ เอ็นอาร์ดูนะ <laughs> ดูดิเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอก
<laughs> พี่แมวครับ เอ็นอาร์ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ
ในเน็ตเขาบอกว่ามันเรียกว่าโคลงเคลงค่ะ โคลงเคลง
เป็นภาษาเป็น
เป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะ มีชื่อ มีชื่ออีกชื่อหนึ่ง บางจังหวัดก็เรียกเอ็นอ้า บางจังหวัดก็เรียกโคลงเคลงนะคะ
อืม แต่ดอกมันสวยเนาะ
สวยมากค่ะ
อื้อหือ มัน อันนี้เป็นเส้นทางหลังองค์พระศรีที่จะไปน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ ก็คือองค์พระ ก็เป็นเส้นไปน้ำตกถ้ำถ้ำใหญ่ ตรงนี้จะเป็นดงเอ็นอานแล้วครับ ที่คิดว่าใหญ่ที่สุดแล้วแหละ ว้าว คนดูสวยไหมสวยไหมสวยไหม <laughs> สวยมาก เออ เดินไม่ดู เดินไม่ดู น้องทากมา น้องทากมา รู้ รู้ไหม เนี่ย ดงหญ้า ทากเยอะมาก ลืม ลืม ดู เข้าไปละ เยอะเลยอ่ะ ออกมา เหนื่อยวะ ดูสภาพ ที่นี่คือทุ่งหญ้าโซน่า แห่งภูกระดึง
ดูตรงนู้นค่ะ มีต้นเฟิร์นเขียวๆ ตรงนั้นคงจะมีแหล่งน้ำ
ใช่ไหม เขียวมากเลยเนาะ
ค่ะ เหมือนพรมเหมือนพรมเลยอ่ะ
เขียวแบบ
ไอ้พวกอย่างเงี้ย
เออ นี่ใครจะคิดว่านี่คือเดือนเมษายนนะครับ ปกติทุ่งหญ้ามันจะเป็นสีทอง ใช่ไหมพี่
มันจะแห้งใช่
มันจะแห้งมาก แต่ดูดิน
นี่มัน มันพอฝน
โดนฝนไปละ
ฝนคงจะตกได้น้ำเลยแหละ ไอ้สองสามวันนั้นอาทิตย์ก่อนน่ะ
ใช่
จนทั้งมันงอกขึ้นมาเขียว
เออ
ไอ้แห้งๆยังไปไม่พ้นเลย
บรรยากาศดีมาก แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ลมเย็นพัดตลอด ถึงแล้วสระอโนดาต อันแสนสวย และไร้ผู้คน สงบมากทุกคน สวยโคตร ดูบรรยากาศ ถ้าอยากมาเดินป่านะเว้ย ต้องมาตอนที่คนน้อยๆ แล้วจะได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสรสชาติของความเป็นธรรมชาติของป่าเขาจริงๆนะ จะบอกให้
อุ้ยน้ำโคตรเย็น
ดู
ไม่โกงมันไหล
เราถึงชอบมาเดือนที่คนไม่ค่อยมากัน
คือที่เจ้าหน้าที่เขาหายไปทิ้งจักรยาน
อุ๊ย ดูดูกันก่อน
อยู่ตรงไหนก็ได้
สวยมาก นี่ก็จะเป็นเส้นทางไป น้ำตกถ้ำสอนเหนือออกไปหล่มสักนะครับ แต่จะเป็นเส้นทางที่ ในช่วงเวลานี้ เอ้ย ช่วงเดือนเมษาเขาจะ ไม่ให้เข้าไปแล้วและนะครับ เพราะว่ามัน จะเป็นแหล่งที่ช้างเขาออกมานะ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของ อ่า ป่าที่ติดกับป่าปิดนะครับ พันธุ์สัตว์จะเยอะมาก เราจะเดิน เราจะเดินไปฝั่งไปฝั่งนี้ ซึ่งจะไปทะลุออกหน้าผา อ่า ชื่อว่าผาเหยียบเมฆนะครับ ตอนนี้เราก็เดิน มาถึงผาเหยียบเมฆแล้วนะ จากสระอนุดาต
ขึ้นขึ้นช้าง
สี่ไหม ไกลเหมือนกัน เท่าไหร่
ไม่บอกทางไปทางนี้ บอกแต่ซ้ายขวา ผาหล่มสักอีกสี่กิโลกว่า
กลับมาอีกแล้ว เราเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยหมด
สวยเหมือนเดิม สวยกว่าเดิมเพราะไม่มีคน เราชอบแบบนี้แหละ
ตรงนี้ก็ดูพระอาทิตย์ตก
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ ช้างช้าง
อุ้ยใกล้จังอ่ะ
ช้างช้างช้าง
ไหนวะ
นี่ไง
อันนี้เลยนะ
ใช่ มันนอนอยู่เนี่ย มันยืนอยู่เนี่ย คนดูครับ เห็นไหมช้าง เข้าไปแล้ว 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 เข้าไปแล้ว
ตามไปได้เดี๋ยวตก
<laughs> น้องช้างภูกระดึงครับ ใต้ผาเหยียบเมฆ
โอ้โห
นี่ตัวอ้วนมาก
ช้างค่ะช้าง
ได้ยินเสียงเยอะมากนะเสียงมากอ่ะ
ช้าง ช้างตัวจริง
ใช่
อยู่ข้างล่างของผาเหยียบเมฆ กลัวกลัวหน้ามืด
ทุกคนครับ
กลัวหน้ามืด
วันนี้เป็น วันที่สองปะ
วันที่สิบอ่ะ
เอ้ยวันวันที่สองไม่ใช่หมายถึงว่าวัน
วันที่สอง วันที่เรามา
วันที่เรามาคือวัน
ใช่ค่ะ
วันที่สองนะครับเย็นตอนเย็นวันนี้เรากินหมูกระทะพี่แมวเลี้ยงครับ
เรามาสอง
เดี๋ยวพี่แมวจะมีเรื่องอะไรอะไรเล่าให้เราฟัง <laughs> สำหรับทริปนี้ เจออะไรบ้างครับพี่
ทริปนี้นะคะ ดีใจมากเลยที่ตัดสินใจมา พอพอต้นพอต้นกล้าโพสต์ว่าจะมาภูกระดึงเรารีบจอง รีบจองตั๋วรถทัวร์เลยค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาจริงนะทีแรก
จองตั๋วรถทัวร์ทันที แพ็คเป้แล้วก็มา เดิน
แล้ว
เพลิน
แล้วเดินทีหลังเราแต่แต่มาถึงพร้อมเรา
ๆเดินเรื่อยๆภูกระดึงเหมือน เหมือนสวนหลังบ้าน
ทุกคนก็ได้ ทุกคนครับก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางลงภูกันแล้วนะครับผม สำหรับสามวันสองคืนนะครับกับการมา พิชิตภูกระดึงนะครับในครั้งนี้ในหน้าร้อนเดือนเมษายนนะครับบอกไว้เลยว่าเมษาไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะครับ อุณหภูมิ ที่ต่ำสุดที่อยู่ที่นี่คือ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ ทั้ง อากาศดีตลอดทั้งปีครับที่นี่ทั้งอยากให้มาอยากให้ลองมาดู ภูกระดึง นะครับในหน้าร้อนดูนะครับผมและที่สำคัญนะครับ ภูกระดึงในหน้าร้อนดอกไม้เยอะมากนะครับทุกคน มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่ กับลุยโลกกว้างจะพาทุกท่านไปลุยที่ไหนกันบ้างนะครับในทริปต่อไปทริปหน้าพบกันนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันทริปต่อไปนะครับ